สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้สำรับอาหารของเราเป็นสำรับอาหารแบบบ้านๆนะคะ วันนี้เรามีเป็นผักนึ่ง มีปลานึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นส้มตำ เนื่องจากเราจะไม่ทำน้ำจิ้มหรือว่าไม่ทำแจ่ว ส้มตำของเราเหมือนเดิมค่ะ เราจะใส่เป็นพริกแห้งนะคะ วันนี้เมนูอาหารของเราจะเป็นเมนูที่ไร้ผงชูรสเหมือนเช่นเคยค่ะ เราจะใส่เป็นพริกแห้งผสมกับพริกกะเหรี่ยง สักสามเม็ดนะคะ พริกกะเหรี่ยงมีความน่าใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ ชึบ มีผักมีหญ้านิดๆหน่อยๆตาม ตามความเหมาะสม ใส่น้ำตาลนะคะ นิดหน่อย รอบที่แล้วมันเยอะไป แล้วก็ใส่น้ำปลา ตราหยดทองสักสองสามจึ้ง แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าสิริพรอำไพพงษ์นะคะ ที่ซื้อมาจากบิ๊กซี วันนี้เรามีเป็นกล่องข้าวเหนียวเล็กๆนะคะ เป็นมินิกล่องข้าวเหนียว ของเราจะเป็นกล่องข้าวน้อยคิดถึงแม่นะคะ จะไม่ใช่กล่องข้าวน้อยค่ะแม่ เราจะใส่เป็นมะเขือเทศถอนะคะ จริงๆแล้ววันนี้เราอยากจะทานเป็นนึ่งปลากับตำแจ่ว กับผักลวก แต่ว่ามะละกอเรามันเหลือเยอะนะคะ เกรงว่ามันจะเหี่ยวแล้วมันก็จะเสียไป แล้วก็เลยกินปลานึ่ง ไก่นึ่งกับตำบักหุ่งนี่แหละ โอ้ยรู้สึกมีความคันตา อุ้ยใส่มะนาวนิดหน่อยนะคะ ใส่มะเขือด้วย เพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่อยากใส่ เราก็จะทำการบี้นะคะ พอน้ำตาลเราละลายเสร็จแล้ว เราก็จะใส่เป็นวัตถุดิบสำคัญของเราคือบักหุ่ง มะละกอที่เราทำการสับแล้วก็แช่เย็นไว้นะคะ สี่สิบบาท ใส่อีกนิดนึงละกัน อืม เผ็ดเหลือเกินจ้ะแม่จ๋า นี่นะคะ ช่วงนี้จะเห็นว่าเราดูเจริญอาหารมากขึ้นอีกหนึ่งระดับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการชั่งน้ำหนักเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กลิ่นดี ข้าม สีสันสวยงามใช้ได้นะคะ จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการ test product แบบจริงจัง นี่นะคะ มีเป็น มีเป็นปลานึ่งนะคะ แล้วก็มีไก่ เป็นน่องไก่อันนี้นึ่ง แล้วก็มีผัก มีเป็นบรอกโคลี ดอกแคร แล้วก็เห็ด อะไรสักอย่าง เปิดข้าวเหนียวก่อน แฮปปี้จัง แล้วก็จะเริ่มจากการจ้ำตำบักหุ่ง วันนี้มีผักเป็น watercress นะคะ ซื้อตอนเบรกกับ mini cros จริงๆวันนี้อ่ะ อยากจะรับประทานเป็นสลัดด้วยซ้ำไปไม่อยากจะกินข้าว นั่นแหละค่ะ อยากลดความอ้วนนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้มันมันเหนื่อยแล้วมันก็รู้สึกแบบ เครียดๆ ก็เลยพาน้องที่ร้านไปที่ Big C Super Center นะคะ พอไป Big C มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ วันนี้ใช้ตังค์ไปแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาท อร่อย แต่ว่าเผ็ดมากนะครับ วันนี้ต้องมีการระบายท้องแน่นอน เพราะว่าส้มตำด้วยผักลวกด้วย ผักนึ่งด้วย เราจะเทปลานึ่งก่อนนะคะ ปลานึ่งมีแต่ก้าง อร่อยมาก แต่มันก็รู้เลยนะคะว่าปลามันไม่สด เพราะมันเป็นปลาแบบ frozen เป็นปลาแบบแช่แข็งเอาไว้ ไก่ก็เหมือนกัน อยากจะซื้อปลาหมึกไข่ด้วย แต่ด้วยความที่พรุ่งนี้ต้องต้องเปิดร้านนะคะ ก็เลยไม่อยากกินอะไรที่มันเป็นอาหารทะเลมากกลัวมันจะจูจ๊าดเนื่องจากอาหารทะเลเนี่ยมัน มันจะมี อะไรที่เซนซิทีฟมาก ตอนนี้ร้อนสุดๆ ส้มตำแคนมาก นี่คือไก่นึ่งนะคะ ไก่นึ่งเป็นอะไรที่สุกยากมาก เรานึ่งพร้อมกับปลาเลยนะคะ แต่ว่า พอตอนที่ปลาสุกเราก็ตักปลาออก แล้วก็ไปนึ่งไก่อีกรอบหนึ่ง เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันไม่สุก แล้วครั้งนี้ก็ทำมันก็ไม่สุกอีก กินอาหารเหมือนตอนที่อยู่ต่างจังหวัดเลยนะคะ รู้สึกมีความสุขมาก ตอนนี้ก็จะเป็นฉัน ตอนนี้จะเป็นฉัน เป็นคุณแม่ เป็นคุณน้อง แล้วก็เป็นญาติพี่น้องที่แบบ รายล้อมรอบวงกินข้าว แต่ตอนนี้ก็คืออยู่คนเดียวเราก็ imagine หรือว่าจินตนาการนะคะว่า ข้างๆเรามันมีคนที่กินข้าวกับเราอยู่ เราก็เลยสร้าง อาหาร แล้วก็ จำลองบรรยากาศให้มัน มีอาหารที่มันดูเยอะๆ อยู่คนเดียวแต่เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว นึกภาพออกปะคะ มันเป็นวิธีการสร้างความสุขที่ง่ายที่สุด อ่ะ อืม แม่เอ้ย ก้างเยอะจุง เอาอิ่มแล้วอะ จริงๆคือกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่ชอบเสียดายของแล้วก็ตระกะตระกาม ก็เลยต้องกินให้มันหมด อืม ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ